สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cooking Time with ning นะคะ วันนี้จะมาทำเมนูเค้กกล้วยหอมนึ่ง สูตรนี้นุ่มมากเลยค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะรับชมวิธีการทำ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ส่วนผสมที่ใช้ค่ะ เราลงมือทำเลยนะคะ บดกล้วยหอม2 ลูกให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่2 ฟอง น้ำตาลทราย 150 กรัม พอน้ำตาลทรายเริ่มละลาย ใส่กล้วยบดลงไป 220 กรัม หรือ 2 ลูก แป้งเค้ก 200 กรัม ทยอยใส่เรื่อยๆจนหมดค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชาครึ่ง เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา นมจืด 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันรำข้าว 100 กรัม ผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเตรียมพิมพ์และหยอดใส่ในพิมพ์เลยค่ะ นำไปนึ่ง 15-18 นาที หลังจากครบ 18 นาทีแล้วนะคะ เค้กก็สุกขึ้นฟูน่าทานเลยค่ะ เราแกะดูเลยนะคะ เนื้อสวยนุ่มมากค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ